ก่อนจะรับชมเนื้อหานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง Coding Duck นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ผมได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับในการทำโปรเจกต์ง่ายๆหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยก็มีชื่อว่าระบบประเมินความพึงพอใจนะครับ หรือว่าระบบแสดงความคิดเห็นผ่านแชทบอทผ่านไลน์บอทของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับทางด้านหน้าจอนะครับ ผมก็จะเข้าไปประเมินความพึงพอใจผ่านแชทบอทตัวหนึ่งนะครับ และให้ข้อความที่ผู้ใช้งานประเมินไปเนี่ย มันถูกไปเก็บอยู่ใน Google Sheet ก็คือฐานข้อมูลของเราในโปรเจกต์นี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผู้ใช้งานเขาเข้ามานะครับ เขาก็ต้องทักทายบอทเข้ามาก่อนนะครับ อาจจะเป็นคำว่าดีครับ สวัสดีครับก็ได้นะครับ ผมพิมพ์ไปคำว่าดีครับนะครับ บอทก็จะตอบกลับมาว่า กรุณาเลือกครับ เป็น Quick Reply ครับ จะประเมินความพึงพอใจหรือว่าจะติดต่อแอดมินนะครับ มีสอง choice นะครับตรงนี้ ผมก็จะประเมินความพึงพอใจนะครับ สามารถประเมินความพึงพอใจได้เลยนะคะ อ่าในตรงนี้ก็อาจจะสมมุติว่าเป็นเคสของเออประเมินความพึงพอใจของอาคารเรียนแห่งหนึ่งก็ได้นะครับ เอ่อผมก็จะคอมเมนต์ไปว่า อาหารอร่อย ห้องน้ำสะอาด การเดินทางสะดวกมากๆเลยครับ เยี่ยมครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ส่งไป บอทก็จะตอบกลับมาว่าขอบคุณสำหรับการแสดงความคิดเห็นนะ นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ข้อความตรงเนี้ยอาหารอร่อยห้องน้ำสะอาดมากเนี่ย ที่เราคอมเมนต์ไปที่ผู้ใช้งานคอมเมนต์ไปนะครับ เราก็จะเอาไปเก็บอยู่ที่ฐานข้อมูลนะครับ ก็คือ Google Sheet ของเรานี่ ก็ถูกเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคอมเมนต์ของทางผู้ใช้งานที่เขาประเมินทางแชทบอทนะครับ ก็จะถูกเก็บใน Google Sheet เรียบร้อยนะครับ พร้อมทั้งผู้ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็คือชื่อ Line Customer ไอ ดี ก็คือ User ไอ ดี นะครับ แล้วก็วันเวลาที่เขาได้ส่งเข้ามานะครับ ก็จะถูก time stamp ไว้ด้วยนะครับในฐานข้อมูล เดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาทำกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ผมเชื่อว่าโปรเจกต์ตัวนี้สามารถนำไปต่อยอดไอเดียให้กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมีฐานข้อมูลหรือว่านำไปเชื่อมต่อกับ botnoi นะครับ ผมต้องสร้าง Line Bot ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะสอนสร้างตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ Line Bot Designer ไม่ใช่ครับ Line Developer นี่ครับ เข้ามานะครับ แล้วก็คลิก Console ครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเข้าใช้งาน Line Developer อ่าผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมี provider เยอะแยะมากมายครับ เพราะว่าผมสร้างมาเยอะแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยสร้างอะไรก็คลิก create provider ตรงนี้ได้นะครับ เมื่อสร้าง provider เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาที่ provider นั้นนะครับ แล้วก็ create a new channel ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะสร้างแชทบอทขึ้นมา นั่นแหละ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ messaging เอ พี ไอ นะครับ ตรงนี้ นี่ เราจะใช้ Messaging เอ พี ไอ นะครับ ในโปรเจกต์นี้ คลิกเข้ามาเลยครับ ทีนี้เราก็เลือกประเทศนะครับสำหรับ Company ตรงนี้ก็เลือกเป็น Thailand นะครับ นี่ Thailand แล้วก็เลือกไอคอนของแอปเรานะครับ ไอคอน อ่า ผมก็เลือกไอคอนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ Channel Name ครับ ก็คือชื่อ Line Bot ของเรานั่นแหละ ผมอาจจะเอาเป็นชื่ออาคารเรียนของผมก็ได้นะครับ อาจจะสมมุติเป็นอาคาร Coding Duck อาคารเป็ดน้อยก็ได้ อาคารเป็ดน้อย รายละเอียด อาคารเรียน Category เป็นการศึกษานะครับเมื่อเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูก สาม อัน แล้วก็คลิก Create เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับการสร้าง Line Bot ของเรานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ Line Bot ของเราถูกสร้างเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปปิดการตอบกลับอัตโนมัติก่อนนะครับ ก็คือคลิกไปที่ Line Official Account Manager ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลย คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นแถบทางด้านซ้ายมือนะครับ ตั้งค่าการตอบกลับตรงนี้ ตั้งค่าการตอบกลับนะครับ คลิกไปเลย ให้เราดูตรงส่วนของเอ่อข้อความตอบกลับอัตโนมัตินี่นะครับ มันจะถูกเปิดใช้งานอยู่ ให้เราปิดใช้งานมันซะนะครับ ปิดปุ๊บ อ่า แค่นี้นะครับ ก็ถูกต้อง เมื่อปิดแล้วก็ปิดแท็บไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้งาน Line Manager แค่ตรงส่วนเมื่อกี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปิดไปเลยจะได้ไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ อาคารเป็ดน้อยของผม โอ้ยผมพิมพ์ผิด ยอยักษ์ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตามนั้น ต่อไปผมก็จะเพิ่มเพื่อนบอทของผมนะครับ เพิ่มเพื่อนก่อน จะได้ test สะดวกนะครับ ผมเอา ไอ ดี Line ไปเพิ่ม เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราได้บอทของเราแล้ว เราจะเอาบอทตัวนี้ไปเชื่อมกับ เจ้าตัว botnoi นะครับ เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนของ Line Bot ทีนี้ผมก็จะ พาทุกท่านออกไปก่อนนะครับ ผมจะเข้ามาที่ botnoi dot A I นะครับ botnoi b o t n o i จุด A I มีนะครับ แล้วก็กด enter เลย botnoi dot A I นะครับ เราก็จะเข้ามา หน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ botnoi dot A I นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เข้าใช้งานระบบนะครับ คลิกไปเลยปึ๊บ ทีนี้เราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ คลิกไป ผมล็อกอินผ่าน Line นะครับ อ่าเมื่อผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้โปรเจกต์ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะอาจจะขึ้นเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีโปรเจกต์นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นว่างๆ ทีนี้ผมก็จะพาสร้าง new chatbot นะครับ ก็คือคลิกตรงนี้เลย new chatbot นี่นะครับ ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ คลิกปึ๊บ chatbot name นะครับอาจจะตั้งชื่อ เหมือนบอทเราเลยก็ได้นะครับ อาอาคารเป็ดน้อย ตรงนี้ก็เลือกประเภทไป รูปถ้ามีก็ใส่ไปก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็คลิก create เลยนะครับ มันก็จะสร้างเหมือน provider ให้เราอะครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเปรียบเหมือน Line นะครับ นี่ก็จะเจอละ อาคารเป็ดน้อยของผมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปในโปรเจกต์ครับ เราก็จะเจอหน้าต่างแรกนะครับ ก็คือหน้าต่างของ Dashboard นะครับ เป็น Bot Analysis นะครับ เขาก็จะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้เรานะครับ การโต้ตอบ Message นะครับ การ Response User ใหม่นะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับ Dashboard ตัวนี้ มันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลของเราได้อย่าง ละเอียดถี่ถ้วนเลยนะครับ ตรงนี้สามารถ นำไปใช้ประโยชน์กับการตลาดได้อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ botnoi ตรงนี้ ไปเชื่อมต่อเข้ากับ Line Bot ของเราที่เราสร้างกันนะครับ ผมก็จะคลิกไปที่ Setting นะครับ ตรงนี้ คลิกไป Setting นะครับ ต้องบอกว่าการเชื่อมต่อ Line Bot ของเราเข้ากับ Botnoi นี่ง่ายมากๆครับ แค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง เมื่อคลิกมาที่ Setting แล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ Connection ครับตรงนี้ Connection นะครับ ทีนี้เราก็ดู Line ครับ เราจะเห็นคำว่า Line นะครับ มันจะมีการเชื่อมต่อ สอง แบบนะครับ ก็คือ Line Modular กับ Line Manual Setting นะครับ ในส่วนของ Manual Setting เนี่ย เราก็จะเชื่อมต่อเองนะครับ ก็คือเอา Access Token มาใส่เอง Secret Token มาใส่เอง เอา Webhook ไปใส่เองนะครับ ตรงนี้ใครกะใครจะสามารถ Setting หรือว่าเชื่อมต่อ Line เองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมจะทำแบบ Modular Setting นะครับ ก็คือคลิกเอาอย่างเดียวครับ ผมไม่ไม่อยาก Copy มาใส่แบบนี้นะครับ เพราะมันยุ่งยากครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาทำแบบแรกกัน เราก็คลิกอันแรกครับปึ๊บ ทีนี้เราก็คลิก Connect ครับปึ๊บ เขาก็จะลิงก์มาที่ Line Official Account Manager ครับ นี่เขาก็จะให้เราเลือกบัญชีแล้วว่าเราจะใช้ Line ตัวไหนในการเชื่อมกับเจ้าตัว Botnoi นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแค่บัญชีเดียวมันก็จะขึ้นเลย แต่ผมมีหลายบัญชีมันก็เลยขึ้นให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนเชื่อมกันแน่ อ่า เมื่อคลิกเลือกนะครับ เราก็เลื่อนหาบอทที่เราต้องการ ก็คลิกเลือกเลยครับปึ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นรายละเอียดครับ มีเพื่อนกี่คนแพ็กเกจอะไรปึ๊บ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  ถูกต้องนะครับ ก็คลิกเชื่อมต่อเลยครับปึ๊บ อ่า ขึ้น success แบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับปึ๊บ อย่าไปกด disconnect นะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ ห้ามห้ามกดนะครับ เพราะว่ามัน connect แล้ว success แล้วนะครับ ทีนี้เราก็คลิกกากบาทออกไปเลยนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ การเชื่อมต่อ Line Bot ของเรากับเจ้าตัว Botnoi นะครับ โคตรง่ายเลยครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่ามันจะสามารถเชื่อมต่อกันได้จริงหรือยังนะครับ ผมจะสร้าง intent ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ โดยการคลิก new ตรงนี้ แล้วก็อาจจะตั้งชื่อมันว่า test ก็ได้นะครับ test r เชื่อม เชื่อมต่อ เชื่อมต่อยัง ถ้าเชื่อมต่อแล้วให้บอทมันตอบกลับไปว่า อ่า เป็น text ธรรมดานะครับ เชื่อมต่อแล้วครับ save อ่า ทีนี้ผมจะลองทดสอบดูนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าเชื่อมต่อยัง น่าเรียบร้อยนะครับ บอทก็ตอบกลับมาเชื่อมต่อแล้วครับ เหมือนที่เรา train มันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ปุ๊บถูกต้องนะครับ